อร่อยสดชื่นมากเลย
โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋สิเซาหญ้าแหม ฮกคักเว้ย มาหลกหญ้าแหมทำ
โอ้ หญ้าหลายแท้ครับ
หลกหญ้าซ่อยดูนี่ หลกหญ้าซ่อยดู
โอ้ หลายโพด หลายโพด
เอ้า เป็นจั่งใด๋ลูกเดี๋ยวนี้ ฮะ อยู่ไส จั่งใด๋ เป็นจั่งใด๋
หนองบัวครับ
เล่นบอลเป็นจั่งใด๋ล่ะ เขาให้เล่นบ่ล่ะ โควิดอ่ะ
โอ้ ก็บ่ค่อยได้ครับ กลับบ้านครับ
โอ้
กลับมา 4 เดือนแล้วครับ บ่ได้ซ้อมเลย
เป็นจั่งใด๋ล่ะแน่ ฝีมือพัฒนาส่ำใด๋ล่ะ มา มัน
โอ้ กะ
เว้าคุยดู
กะเรื่อยๆ เด้ครับ ฝีมือฝีเท้าผมนี่
ครับ
ครับผม
สิเว้าเรื่องให้ฟัง มันเป็นอดีตของพ่อกับพ่อมึง
ครับผม ครับผม
สมัยนั้นนะ เล่นบอลเนี่ย โอ้ย บอกง่ายๆ เนาะ บ่มีไผใกล้ได้ดอก
โอ้ แม่นบ่ครับ
ว้าย ใกล้เลยเนาะ แล่นนี่เร็วปานจรวด
โอ้
ยิงปานฟรีคิกนี่ เอ้ย คัก
พุ้นน่ะ หลังโก
ศรีวิไล ป๋าแฝก บึงกาฬนี่ ล่าเบิด
โอ้ สุดยอดแท้ครับ
มันมีอันหนึ่งสิเว้าให้ฟังบัดนี้
หยังครับผม
ตอนนั้นพ่อไปเตะไทยลีก
โอ้ ไทยลีก
บ่อยากเว้า
อ๋อ ไทยลีกเลยอะ
เชื่อบ่เชื่อ
โอ้ย เชื่อตัวครับ บอกนี่แหละ
7-1
พ่อได้เจ็ดบ่ครับ
เฮ้ย หนึ่งละเนาะ โอ้ย หนึ่ง
ได้หนึ่ง
แล้วรู้ว่าบัดเนี่ย จากพ่อได้หนึ่ง พ่อกลับมาอยู่หนองคายบัดเนี่ย
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มแล้ว
เล่นบอลนี่คักกว่าเก่าอีก
โอ้
เก่งเลย เล่นบอล
ว้าทั่ว โอ้ย
บัดนี้เล่นอยู่หนองคาย อยากรู้บ่ประวัติ
ยังครับผม
หนองคายนี่ พ่อเล่นมาทุกตำแหน่ง
อ๋อ ประตูหน้า
เล่นมาทุกทีม
โอ้
ทุกทีมเขาเอิ้นพ่อไปเล่นเบิด
ปาดโธ่
เออ ไปถามได้เลย หนองคาย เล่นทุกทีม
ปาด ปาด
สโมสรใหญ่ๆ พ่อเล่นมาเบิดแล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย
คือพวกโตสมัยนี้ดอก เล่นสโมสรเดียว มัน โอ้ย แสดงว่าฝีมือพวกตัวบ่ถึง พ่อเล่นมาแล้ว ทุกสโมสร
บ้า ได้การ ได้การ
ทุกตำแหน่งเนี่ย อยากรู้บ่ สิเว้าหนึ่งฟังบัดเนี่ย
ยังครับ
กองกลาง กองหน้า ปีกซ้าย ปีกขวา พ่อก็เล่นมาเบิด
บู๊ย
แมนยู ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล พ่อก็เล่นมาเบิด
โอ้ย อย่าเถอะครับ แมนยู อย่าไปเล่นแมนยู
เอ้ย บ่เล่นจังใด
โอ้ย เมื่อก่อนนี่มันแพ้มา 5-0 นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย
กะย้อนนี่ละที่เว้าให้ฟังเนี่ย
โอ้ย
เล่นบอลนี่ โอ้ย กระชากอย่างเดียวเนาะ
แล่นจวดไปยังไงเหรอ
แต่ว่าพ่อเล่นนี่คือพ่อเสียเงินเนาะ
เนี่ยแหละครับ
มันต่อเนาะ ลูกควบลูกครึ่งเนาะ
โอ้ย มันเล่นอีหลี มันเล่น
โอ้ย
สะดวกมันได้นี่
ถามเขาเบิ่งโลด เล่นมาประจำ ลูกควบ ครึ่งลูก
โอ้ย แบบแข่งอีหลีไหม
ว้าย
นึกว่าแบบแข่งทุกมื้อ แข่งแบบทุกสโมสร
แข่งอีหลีก็แข่งตอนนั้นน่ะ ก็ย้อน 7-1 แหละ พ่อก็เลยเซาแข่งบัดเนี่ย พ่อก็เลยมาเล่น
มาต่อลูกครึ่งนี่บ่ครับ
เออ มาต่อลูกครึ่ง
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย นึกว่ามันอันเล่นบัดเตะบอลมายังนี่นี่
โอ้ เตะบอลจังไดเนาะ ก็ยังมาเล่น ก็ยังมาเล่น
โอ้ สะพอขี้คุยฟัง
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ตราเพียวโตะ น้ำผลไม้ตราเพียวโตะ แฮ่งกินแฮ่งสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผลไม้ตราเพียวโตะ มีวางขายจำหน่ายตามร้านค้าประชารัฐ ร้านค้าในชุมชน หรือสนใจสอบถามกับดีเจเป๊ปซี่ บ่าวบึงกาฬได้เลยครับ ได้เลยครับ